รรมการครับ เวลาไปแล้วไม่ต้องไปดูมัน สองกระป๋องก่อนครับสองกระป๋องก่อน ร่องทำรอเลยนะครับ ทีมอื่นนั่งเลยครับเดี๋ยวคุณจะจะหมดรอบแรกแล้วเดี๋ยวจะให้ทำหุ่นสามสิบนาทีครับเร็วนั่งรอเลยนั่งรอเลยมีโอกาสแก้ตัวอีกวางดีๆครับวางดีๆอย่าสัมผัสจนเกินสามวินาที วางลงเลย ไม่ลง retry ไหมครับถ้า retry หมดนะครับถ้าไม่ retry ไม่เป็นไร ยังทำไปเรื่อย retry ไหมครับ retry ครับยกออกมา retry อย่าเพิ่งอย่า retry ไหม auto retry ไหม เออไม่ก็รออยู่นั่นแหละ เออเอาดีๆเอาดีๆเช็คให้มันดีๆก่อนไม่ต้องรีบ เวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะอ่า
เอา auto retry
retry auto retry หนึ่ง ขาดเธอก็ต้องบัตรกีอัตโนมัติแข่งปอกได้เลยเธอไม่ได้เสียบหัวแรงไว้นี่ เออทำยังไงก็ได้ให้มันได้แข่งอยู่นี่นะ วันนั้นแต่ละทีมต้องเตรียมนะครับบางทีเสียบหัวแรงไว้เลยตอนเราจะแข่งนี่ เอาออกมาซ่อมข้างนอกเลยซ่อมข้างนอกลูกพร้อมแล้วค่อยบอก เวลาไปเรื่อยๆนะครับเวลายังไปเรื่อยๆอยู่ ครับโอเคครับ จับอีกถือว่า retry อยู่นะครับ เหลือหนึ่งนาทีครับเหลือหนึ่งนาที อีกสามอีกสี่สิบวินาที ยังได้ครับเหลือประมาณยี่สิบวินาที คงพอมั้งไม่มีอะไรแล้ว พอเลยนะลูกนะโอเคพอกรรมการ